โดยทั่วไปสภาพแวดล้อมในห้องปฏิบัติการจะเป็นอันตรายโดยธรรมชาติ ซึ่งความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในห้องปฏิบัติการขึ้นอยู่กับคุณและผู้ร่วมงานของคุณเป็นหลัก ดังนั้นทุกคนควรทราบและปฏิบัติตามกฎเพื่อจะสามารถป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ โดยหลักเกณฑ์ในการใช้ห้องปฏิบัติการ ศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์เพื่อการวิจัยขั้นสูง มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มีดังนี้ ผู้ขอรับบริการต้องลงชื่อเข้าออกห้องปฏิบัติการทุกครั้ง โดยสามารถลงชื่อและเปิดคีย์การ์ดได้ที่ห้องสำนักงานชั้น 2 นักวิทยาศาสตร์และผู้ขอรับบริการต้องแต่งกายให้เหมาะสม และสวมอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลทุกครั้งขณะปฏิบัติงาน โดยการแต่งกายที่เหมาะสมจะสามารถช่วยป้องกันการบาดเจ็บได้ โดยการสวมเสื้อผ้าที่มิดชิดทั้งร่างกาย และถอดเครื่องประดับ มัดผมให้เรียบร้อย นำเฉพาะสิ่งของที่จำเป็นเข้าสู่ห้อง lab การเลือกใช้อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล ควรใช้ให้เหมาะสมกับการปฏิบัติงานแต่ละประเภท ห้ามนำอาหารหรือเครื่องดื่มทุกชนิดเข้ามารับประทานในห้องปฏิบัติการโดยเด็ดขาด หลังการใช้ห้องปฏิบัติการแล้ว กรุณาปิดไฟ ปิดแอร์ ถอดปลั๊กเครื่องมือที่ไม่ได้ใช้งาน และตรวจสอบความเรียบร้อยก่อนออกจากห้องปฏิบัติการทุกครั้ง ไม่อนุญาตให้ผู้ขอรับบริการและบุคคลภายนอก ปฏิบัติงานในห้องปฏิบัติการโดยลำพัง โดยเฉพาะช่วงพักกลางวัน และนอกเวลาราชการ เว้นแต่มีนักวิทยาศาสตร์ศูนย์เครื่องมือปฏิบัติงานอยู่ด้วย หากสารเคมีหกใส่ร่างกาย ให้ชำระสารเคมีออกจากร่างกายทันที โดยใช้ฝักบัวฉุกเฉิน หรือหากสารเคมีกระเด็นเข้าตา ต้องรีบล้างตาทันที โดยใช้ที่ล้างตาฉุกเฉิน และต้องรายงานหัวหน้าห้องปฏิบัติการ หรือผู้ควบคุมปฏิบัติงานให้ทราบ ขณะปฏิบัติงาน หากมีสารเคมีหกรั่วไหล ให้ใช้ชุดอุปกรณ์สำหรับสารเคมีหกรั่วไหล ในการดูดซับสารเคมีอันตรายที่เป็นของเหลว โดยเลือกใช้ให้เหมาะสมกับประเภทของสารเคมี และต้องรายงานหัวหน้าห้องปฏิบัติการ หรือผู้ควบคุมปฏิบัติงานโดยทันที
กรณีได้ยินเสียงสัญญาณแจ้งเหตุเพลิงไหม้ ให้หยุดปฏิบัติงาน และอพยพออกจากพื้นที่ไปยังบันไดหรือทางหนีไฟ เพื่อออกมาจากอาคาร โดยพยายามสังเกตและหลีกเลี่ยงทางที่มีควัน หรือมีความร้อน โดยอาคารศูนย์วิจัยขั้นสูงนี้ จะมีป้ายบอกทางหนีไฟ หรือสามารถดูแผนผังทางหนีไฟได้ที่ประตูทางออกห้องปฏิบัติการทุกห้อง หากระบบควบคุมการเข้าออกประตูเกิดขัดข้อง ท่านสามารถใช้ชุดเปิดประตูฉุกเฉินได้
ภายในห้องปฏิบัติการจะมีเครื่องมือสื่อสารและช่องทางการติดต่อให้กับผู้รับบริการกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน
กรณีเกิดเหตุฉุกเฉินหรืออุบัติเหตุต่างๆ ภายในห้องปฏิบัติการ ต้องรายงานหัวหน้าห้องปฏิบัติการหรือผู้ควบคุมการปฏิบัติงานให้ทราบ โดยช่องทางการติดต่อกรณีฉุกเฉินมีดังนี้
ดังนั้นในการใช้ห้องปฏิบัติการศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์เพื่อการวิจัยขั้นสูง มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ควรปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัด เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณและผู้ร่วมงาน ขอบคุณค่ะ